อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรทำตาม ส่วนพวกผู้ใหญ่ก็ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นสล็อตคาสิโนทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมมิสเตอร์ทู อยู่กับเว็บยูฟ่า242 เว็บประจำของผมนะครับ วันนี้อยู่กับสล็อตโจ๊กเกอร์ค่าโจ๊กเกอร์ เรามาเล่นโลมากันวันนี้ ผมพกทุนมาที่ 600 บาท ปั่นไป30 บาทไปก่อน โอ้โห จังหวะนี้โลมาแล้วครับ จังหวะแรก ก็คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะครับ อย่าทำตาม มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี โอ้โห จังหวะนี้เต็มช่องเต็มกระดานมาแล้วครับ 5 แถว ว่าไง ไอ้สองไอ้โลมาลูกรัก จังหวะนี้ดาบเต็ม 5 ช่องมาแล้วครับ240 บาท เกือบบิ๊กวินเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ ปั่นแบบ30 บาทไปก่อน เรื่อยๆไปก่อน เรื่อยๆไปก่อน องุ่นมาครับจังหวะนี้ ใจกันไม่มี เพิ่มไปเบ็ด60 75 จังหวะนี้ ไป เรามาแล้วใจกันแถว2ไม่มา ไปยาวไปยาวไป โลมาแล้วครับจังหวะนี้ 1 ที โอเค โอเค องุ่น โอ้โห ไม่เป็นไร โลมาแล้วครับองุ่นแถว1ว่าไงครับ ไม่ ไป ว่าอย่างเชิง อย่างเชิง อย่างเชิงเหรอ โลมานี่มันเล่นลิ้นจริงๆเลยนะ โลมาแล้วครับ จังหวะนี้ 75 บาท คืนทุนกันมาเลยทีเดียวเชียว อย่างเชิงใช่ไหม โอ้โห โล น่าจ่ายเหมือนกันนะเนี่ยเมื่อกี้ ก็มาเด็กครับ ก็มาเด็กครับ โลมาแล้ว จังหวะนี้เจียกัน 5 แถว 5 ช่อง 5 กระดาน ไปอีก1ทีครับ 150 บาท โอ้โห จังหวะนี้จัด2คอมโบ นิ่มๆไป คิดว่าผมหยองเหรอ ไป ไม่กลัวหรอก แจกันไหมครับ รายจ่ายน่าจ่ายมาก แต่ไม่เป็นไร ก็มาเด็กครับ ก็มาเด็กครับ โลไปก่อน นิ่มๆ อย่าไปซีเรียสกับมัน เล่นใจเย็นๆ เอาล่อแล้ว3โอเคไม่เป็นไร ฝากถึงคนดูทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาเล่นได้รายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะ ใครสนใจก็เข้ามาได้เลย เข้ามาเล่นด้วยกันโอ้โหจังหวะนี้1,100มาแล้วครับโล่โอ้โหกับอะไรอีกเต็มไปหมดเลยครับ1,100
ไม่ได้แดกกูหรอก
บาทโอ้โหเมื่อกี้ถ้าไม่เข้านี่ก็ครั้งสุดท้ายของผมเหมือนกันนะครับนี่ฮะ สุดยอดรอดไปได้โล่มาอีกแจกันมาอีกแน่นอนองุ่นว่าไง องุ่นเคียวโฮว่าไงเคียวโฮไม่เข้าครับเคียวหมากไปก่อนแล้วกันจังหวะนี้ โอ้ ไอสองเล่นลิ้นกับพี่มากเกินไปแล้ว60 บาทกำ60 บาทก่อน จังหวะนี้ก็ขึ้นเบ็ดเลย150อย่าไปหยองมัน ไปยาวไปยาวไปสิงโตมาโล่มาต่อแน่นอนครับจังหวะนี้ องุ่นเคียวโฮแถวแรกว่าไง โอ้โหนึกว่าจะเข้า free spin ไป แต่จัดไปก่อน3 combo ยาวไปยาวไป โล่มาแล้วครับจากการโถขี้5ช่องมาครับ เสียดายโล่แถว2ไปครับไปครับ ทุนน้อยต่อยหนักได้นะทุนน้อยต่อยหนักได้นะ ขอพี่ฟันสิงโตสักทีเดี๋ยววะ จัดให้พี่หน่อยดิ หงุดหงิดว่ะอยากฟันหน้า ก็มาเด็กครับก็มาเด็กครับ โลแถวหนึ่งว่าไงโอ้โหจังหวะนี้โลสวยๆไปเลยองุ่นแถว3เขียวโฮไม่มามีโถส้วมไปก่อนองุ่นโลโอ้โหจังหวะนี้เข้า free spin แล้วครับองุ่นยังมาต่อเข้าไปที่หา combo โอ้โห ไอ้ดาบ เองไม่มาให้พี่หน่อยวะ ไม่งั้นก็10 free spin แล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นไรจับไปที่5 free spin ก่อน ฟรีเกลือ free spin หรือจะเป็นฟรีเกลือ โอ้โหไม่ฟรีเกลือแน่นอน ได้มาอีก100 บาท จบนี้แล้วเลิกเลยปะเนี่ยจบนี้แล้วเลิกได้เลยปะเนี่ย350 บาท ดาบยังมาอยู่โล่แถว2ว่าไงโอ้โหจังหวะนี้โล่แถว2มาอีก750 บาทโอ้โห free spin นี้จบแล้วต้องเลิกแน่นอนครับผมอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้มันคันไม้คันมือ ทุน600 บาทแตกมา 2,600 รวมทุนโอ้โหกำไร 2,000 เน้นๆนะครับคนดู ดูเอาสิครับไว้ชมกันต่อคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมนะรายละเอียดอยู่ข้างล่างใครอยากเล่นมาเล่นได้เลย